ครับก่อนอื่นขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี บอร์ดแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดตัวนอกนะครับของแอร์มิตซูนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนช่างนะครับ ก็ได้ เอามาให้เช็คดูนะครับ เขาบอกว่าอาการก็คือตัวในทำงานนะครับ แต่ว่าตัวนอกไม่ทำงานนะครับ แล้วก็กระพริบ error code นะครับ คือเขาบอกว่ามันกระพริบ ตลอด แล้วก็ ตัวนอกไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เป็นคนไปแกะนะครับ แต่เขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ก็เลย แกะ มาให้ผมดูนะครับ ก็คือเบื้องต้นนะครับ ก็คือมันโดนจิ้งจกเข้านะครับ หลายจุดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อยู่ข้างในนี้อีกนะครับ ข้างในนี้เดี๋ยวผม จะแกะออกมาให้ดูก่อนนะครับ ก็คือแกะฝาครอบตรงนี้นะครับ ก็นี่นะครับรอยไหม้นะครับ นี่นะครับ ก็คือมัน ตัวนี้ มันไปช็อตตรง IPM ที่มันไปคุมคอมเพรสเซอร์นะครับสำหรับ ชุดนี้นะครับ คือมันเป็นไฟสูงนะครับ สังเกตนะครับก็คือดูช็อตนะครับไหม้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะ ตัว heatsink ตัวนี้ออกมาดูก่อนนะครับว่า อะไรตัวข้างในมันมีอะไรบ้างที่มันเสียหายนะครับ แล้วก็จะเช็คลายปริ้นตรงที่มันไหม้ตรงนี้ด้วยนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะนะครับ ก็ นี่นะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับก็คือลักษณะบอร์ดนะครับ เดี๋ยวเช็คดูเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการแกะซิงค์นะครับ มันจะมีน็อต ขัน จากข้างล่างนะครับ ก็คือช่วงนี้มันเริ่มจะร้อนแล้วนะครับ ทางเหนือนะครับ คนก็เลยเริ่ม ใช้แอร์นะครับ ปกติไอ้พวกนี้ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ เป็นเวลานานๆนะครับ พวกจิ้งจกมันก็จะเข้าไปหลบนะครับ มันจะไปซ่อนอยู่นะครับ บางครั้งเวลาเราขึ้นเบรกเกอร์นะครับ มันก็ไฟจ่ายมันก็ ช็อตมันนะครับพอดีเกิดมันไปอยู่ถูกจุดนะครับ ก็ นี่นะครับ ดูสภาพนะครับ นี่นะครับ มันเข้าไปช็อตตรงขาไดโอดบิดนะครับ เดี๋ยวจะลองเช็คดูทีว่าอุปกรณ์ พวกนี้นะครับ IGBT พวกนี้มันช็อตหรือเปล่านะครับ ผมจะทำการล้างปริ้นก่อนนะครับ ก็คือล้างในส่วนที่มันไหม้เพื่อที่จะ ได้เห็น ตัวแผ่นปริ้นนะครับ ว่ามันขาดหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะ ทำการวัดไดโอดบิดกับ IGBT นะครับ ครับเดี๋ยวผมก็จะทำการวัดนะครับ ตัวไดโอดบิดกับ IGBT นะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็คงต้องเปลี่ยนชัวร์ๆแล้วนะครับ แต่ว่า อีก2ตัวนะครับ มันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ก็คือขากลางจะเป็น AC นะครับ มันต้องไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ขึ้น ส่วนวัด AC กับบวกนะครับ ต้องขึ้น1ครั้งนะครับ สลับสายนะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ AC กับลบนะครับ AC กับลบวัด1ครั้งจะขึ้นนะครับ สลับสายจะไม่ขึ้นนะครับ บวกกับลบนะครับ จะขึ้น1ครั้งนะครับ สลับสายจะไม่ขึ้นนะครับ คือ แบบนี้ก็คือปกตินะครับ เพราะว่า คู่กลางนะครับจะเป็น AC ก็คือ ไฟเข้านะครับ AC ส่วน ตัว ด้านล่างจะเป็นลบนะครับ ด้านบนจะเป็นบวกนะครับ ก็คือถ้าสังเกตง่ายๆ มันจะมีมุมที่ถูกตัดไปนะครับ มุมเฉียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลบนะครับ ส่วนในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะวัดด้านล่างนะครับ คือถ้ามันช็อตมันก็จะถึงกันหมดนะครับ ก็คือทั้ง3ขานะครับ แต่ถ้าไม่ช็อตมันจะขึ้นประมาณครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้คือปกตินะครับ ปกติที่ผมเจอนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้ามันช็อตนะครับ พวกนี้มันก็จะถึงกันหมดนะครับ วัดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ ผมคิดว่าตัวที่เสียนะครับ มันก็น่าจะเป็น ไดโอดบิดนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ที่ จิ้งจกมันไปพาดโดนนะครับ ก็คือขามันขาดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดออกมาแล้วก็ดูว่า มันกี่แอมป์แล้วก็กี่โวลต์นะครับ คือดูดขานี่นะครับ มันอาจจะ ดูดออกยากหน่อยนะครับถอดยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นปริ้นสองหน้านะครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอดตัว ไดโอดบิดออกมาแล้วนะครับ จากตรงนี้นะครับ ก็คือ เบอร์ของมันก็คือ 15XB60 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น 15 แอมป์นะครับ600 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ การที่เราจะหาเอามาใส่นะครับก็คือ ห้ามต่ำกว่า ตัวเดิมนะครับสูงกว่าได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าถ้าไม่มี จริงๆนะครับก็คือถ้าไม่มีเบอร์ตรงจริงๆนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะลองหา ตัวใหม่นะครับแล้วก็เอามาลองใส่ดูนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็สังเกตที่ขานะครับ ช็อตเลยนะครับก็คือมันช็อตแล้วก็มันขาดไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองหาอะไรแล้วก็มาลองใส่ดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ได้ตัวไดโอดบิดมาแล้วนะครับแต่ว่าขนาดอาจจะต่างกันครับแต่ว่าใส่กันได้นะครับนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันสูงกว่านะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ แรงดันและกระแสนะครับก็คือตัวนี้ มันจะเป็นเบอร์ D15JA60 นะครับก็คือ 15 แอมป์ 600 โวลต์เหมือนกันนะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็ปกตินะครับตัวนี้นะครับแล้วผมก็จะ เอา ไปใส่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแต่ว่าขาตัวนี้มันสั้นนะครับผมก็จะทำการ บัดกรีต่อเอานะครับแต่ว่า ต้อง ตัวนี้มันต้อง ต่อขานะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการต่อขาแล้วก็ใส่ กลับเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อขาไดโอดบิดแล้วก็ใส่ลงไปในปริ้นแล้วนะครับต่อไปก็คือ ใส่ heatsink นะครับกลับเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก่อนที่เรา จะบัดกรีนะครับเราต้องใส่ heatsink ไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราล็อก ตัวนี้ไว้แล้วนะครับเราบัดกรีไปก่อนนะครับ รูของ ตัวไดโอดบิดนะครับมันจะไม่ตรงกับ รูตรง heatsink นะครับเราต้องยึดไปก่อนนะครับแล้วก็บัดกรีทีหลังนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการยึดนะครับยึดน็อตนะครับ แล้วก็จะบัดกรีทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการ ขันน็อตกลับเข้าไปนะครับ ก็คือยึดฮีทซิงก์ก่อนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้บัดกรีนะครับ นะครับ ก็ ถ้าได้หมดแล้วก็ขันอัดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ บัดกรีนะครับ ขาที่ต่อไว้นะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ได้บัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปก็ ตัดขามันออกนะครับ ก็คือมันยาวเกินนะครับตัวนี้นะครับ นะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ทำการ ใช้ ทินเนอร์นะครับ ล้าง ทำความสะอาดที่เราบัดกรี ไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ สรุปว่าตัวนี้ก็ไดโอดบิดนะครับ เสียอยู่1ตัวนะครับแต่ว่า ต้องรอไปลองก่อนนะครับไปลองใส่กับเครื่องก่อนแล้วก็ให้มันทำงานนะครับเพราะว่า ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ถ้าเราถอดออกมาแบบนี้มันก็ไม่รู้เรื่องนะครับเวลาเช็คนะครับเราต้องไปลองกับตัวเครื่องมันนะครับแต่ผมคิดว่านะครับตัวนี้นะครับ 80% นะครับคิดว่า ดีแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะรอให้เพื่อนช่างนะครับ เอาไปใส่แล้วก็ได้ ความว่ายังไงดีหรือไม่ดีผ่านหรือไม่ผ่านยังไง ก็เดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งให้ทีหลังนะครับสำหรับตัวบอร์ดนี้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราทำเองได้นะครับ ลองแกะลองดูก่อนนะครับสำหรับอาการที่มันแปลกๆนะครับ ก็อาจจะมีจิ้งจกมีอะไรเข้าไปก็ได้นะครับก็สำหรับอะไหล่พวกนี้นะครับ สั่งได้นะครับ ใน Shopee Lazada มีนะครับ แต่ว่าเราต้องหาค่าที่ ไม่ต่ำกว่าเบอร์เดิมหรือว่าสูงกว่าได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรใหม่ๆนะครับ ผมก็จะมาแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งในคลิปต่อไปนะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับ สวัสดีครับ